Alright hello เทเทสครับผมยินดีต้อนรับสู่ Urban Jungle ครับผม เป็นเกมแนว casual ครับ ที่ให้เราแต่งห้องคอนโดของเราให้แบบว่าเติมพวกแบบเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เข้าไปให้มันดูแบบน่าอยู่มากขึ้นครับผม ก็ตัวเกมเป็น demo อยู่นะครับใน Steam ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วอยากลองเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ มา Click here on icon to retrieve new plant เอาให้เลือก Choose your first two plant อันนี้ก็คือจะเป็นพวกแบบต้นมงต้นไม้ succulent หรือว่า cactus succulent ดีกว่า อ๋อโอเค ต้องเสียตังค์เหรอ อ่าโอเค อันรู้สึกจะเลือกได้แค่แรกไออันต่อไปมันต้องเสียไอดอกไม้เนี่ย ซึ่งเรายังไม่มีอยู่ข้างบน โอ้อ๋อ choose your first two plant โอเคฮะ คือเขาให้เลือกได้ทั้งสองอันเลย แคคตัสได้ไหมอ่าโอเค ได้แค่สองอัน อ่ะ อย่างอย่างละอัน อย่างละอัน Click on the new plant button to start placing it อ่ะ โอเค ดับเบิลยู เอส ดี คือเคลื่อนที่ ผมกำลังดูว่าจะหมุนได้ไหม เหมือนจะหมุนไม่ได้หรือเปล่าอ้าวหมุนได้ โอเค คิว อี คือหมุน ก็แล้วก็เมาส์กิ้งก็คือซูมเข้าซูมออก and have different need in light and humidity โอเค ก็คือว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยต้องใช้อ่าแสงแล้วก็ความชื้นที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความต้องการอย่างอื่นด้วย get more point for the best placement โอเค มันกึ่งๆจะแบบ puzzle หน่อยๆปะมันไม่ถึงกับ puzzle หรอก อันนี้มีอ้อนี่มีอันนี้ด้วย ไปด้านขวาก่อนเลย อันนี้คือเหมือนกับเป็น objective นิดนิดนึง แล้วเราก็จะได้ไอ้ดอกไม้ที่เอาไปซื้อพวกต้นไม้อื่นมาเป็นรางวัล Find Teddy Bear จะอ่ะเนี่ยอ่ะ Find Teddy Bear เราไปไหนอ่ะ อ๋อ แค่หยิบขึ้นมาแล้วก็วางลงไป อืม โอเค น่ารักดี อ่ะ วางก่อน อันนี้คือต้น ผมผมน่าจะบังว่ะ อ่า อันนี้ต้นแคคตัส ด้านขวาเขาจะบอกว่าชอบอยู่ใน Love to stay with cacti ชอบไอ้ต้นไม้แคคตี้แล้วก็ต้นปาล์ม ต้องการแสงแล้วก็ไม่ต้องการความชื้นมาก โอเค แสงเหรอ ถ้าเกิดง่ายๆมันก็ต้องแถวหน้าต่างปะวะโป๊ะอ่ะสิบห้าเต็มยี่สิบห้าอีกอันหนึ่ง Love small neighbor and hate big one ชอบเพื่อนบ้านเล็กๆ น่าจะเป็นแบบต้นไม้ข้างๆ อยู่เล็กๆ แล้วก็ไม่ชอบต้นใหญ่ ไม่ต้องการแสงและไม่ต้องการความชื้น โอเค อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจริงขนาดไหนวะ ใครที่เป็นพวกแบบว่าสายแบบพืชๆจ๋าๆสักคนแล้วมันไม่ต้องการน้ำเลยวะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องการแบบแสง Complete set to gain lilies อันนี้คือ lily โอเค ก็คือ text Take lamp and turn it on อ่าให้เอาแจกันแล้วก็เปิด นี่โอ้ เปิด ไว้ที่เดิม ไว้ที่เดิม อ่าฮะ อ่า humidifier ไอเครื่องทำความชื้น ไอเครื่องพ่นปะเครื่องพ่นนี่เหรอ นี่คือเครื่องพ่นใช่ปะ What? Oh cool เดี๋ยวก่อน อย่างนี้ไอต้นแคคตัสก็ไม่ได้ดิ อันนี้คือมันมีโซนบอกด้วยว่าไอความชื้นไอเครื่องทำหมอกมันอยู่ไกลแค่ไหนอะซึ่งไอต้นไอกระบองเพชรมันไม่ต้องการความชื้นอะต้องไปไว้ที่อื่นแล้ววะ เออ ไว้ข้างเตียงมันก็ค่อนข้างจะน่ากลัวปะกลัวแบบกลัวโคก อ่ะโอ้มันเป็นที่นอนสองคนนี่หว่าสองคนสองคนเอ้ามี no plant ด้วยตรงนี้ อันนี้คือห้ามเหมือนกับ roommate เราห้ามไปให้มีต้นไม้ อยู่ข้างกันเลยได้ปะอ่ะ โอ้โอเค อันนี้คืออยู่ข้างกัน เพราะว่ามันชอบเพื่อนบ้านตัวเล็กใช่ปะที่บอกอันนี้ก็คือแคคตัสอยู่ด้วยกันไปเลยโป๊ะ แต่แคคตัสต้องหาที่อื่นอะที่มันมีแสง อ่าโอเค กดได้เหรอ โอ้ โอ้ snake plant อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรวะ <laughs> แล้วก็อันนี้ snake plant มา แล้วก็แคคตัสได้อีก random ได้ปะไม่ได้ แต่เรามีลิลลี่แล้วอะเดี๋ยวเราใช้ซื้อต้นอื่นดู อันนี้ก็น่ารักดี มีดอกไม้ด้วยโอ้ confirm ได้มาอีกสองต้น Place cactus on ที วี ได้ Need light อ๋อ นี่คือ light light นี่คือแสงแดด ไม่ใช่แสงแดดนี่หว่า light ที่ว่านี่คือแบบแค่แสงก็พอ โอ้เรียบร้อย Pet on the cat น้องเหมียว โป๊ะโป๊ะก็ได้ลิลลี่ โอเค มีไดอารี่ด้วย นี่เหมือนกับว่า <laughs> เป็นสไตล์แบบเป็น story นิดๆหน่อยๆนะ รู้สึกว่า Developer เขาเป็นคนต่างชาติครับผม แต่ว่าผมไปดูมาใน Twitter นะฮะ ตามผมได้ใน Twitter เหมือนกันนะ ถึงมันจะไม่ค่อยตามเท่าไหร่ แต่ว่าก็เออใน Twitter เนี่ย ผมไปดูไอ้ Developer เขามาครับ เขามีเพจไอเขามี account อยู่ในนั้น ก็เหมือน Developer เนี่ยเขาอยู่ที่ประเทศไทย น่าจะอยู่กรุงเทพอะแหละ แต่ว่าเขาทำไอ้เกม indie นี้เป็นเหมือนเป็นแบบเป็น side project ของเขาเฉยๆอืม ไม่มีอะไร แค่ว่าคนต่างชาติแล้วเขาอยู่ที่ไทยแค่นั้นเอง <laughs> อ่ะ อันนี้วางไหน Place tree plant in ideal environment อันนี้คือให้ objective บอกว่าให้วางต้นไม้ในพื้นที่ที่มันอยู่ สามอัน อันนี้ก็ได้ เพราะนี้ต้องการ อยู่ใน ที่ที่มีแสง ไว้นี้ได้ไหมโอ้เรียบร้อย Move plate and cup to the table จาน ไปไว้บนโต๊ะ แล้วก็แก้ว ไหนว่าแก้วเอานี่แก้ว อะไรอยู่ในนั้นวะ What ทำไมมันสีอย่างนั้นนะ ช้อนกับ candy cane เหรอหรืออะไรวะ <laughs> อ่ะ Check journal for new entry อืม Sunlight Need อันนี้คือเหมือนกับแค่บอกเฉยๆว่าแบบ เหมือนพจนานุกรมของพืชอะไรประมาณนั้น อ่ะ ก็คงงั้นแหละ แล้วก็แล้วก็คุณก็หาไอ้นี่ คุณก็มากดไอ้เอาต้นไม้ไปเพิ่มได้เรื่อยๆ อันนี้ basil มาละ แล้วก็ snake plant อันที่สูงๆไหมโอ้ เรียบร้อยได้มาอีกสอง Basil Love small neighbor ไม่ต้องการแสงต้องการความชื้น ต้องการความชื้น ผมว่าเราจะต้องทำการ จัด จัดนู่นจัดนี่ซะหน่อย นี่ โอ้ มันมีฟิสิกส์ด้วย มันมี jiggle physics ด้วย boombox ไว้นี่ หมุนได้ป่าวะต้องหมุนได้นี่หว่า อืม อ๋อเดี๋ยวนี่ก็เปิดไฟนี่ โอเค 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 save ไปก่อน save ไปก่อน กระเป๋า กระเป๋าไปไว้นู่น มันก็เหมือนกับ unpacking กันหน่อยปะ คิดว่านะ เนี่ยตัวนี้ก็แบบว่าอ่ะยังไม่ต้องใช้ก็ไปไว้ที่นู่นเราจะได้มีพื้นที่ที่แบบวางต้นไม้มากขึ้น เก็บเกมหน่อย ไว้ข้างล่างไป boombox ความจริงไว้ข้างล่างก็ได้นะ ไว้ไว้ใต้เตียงได้ป่าวะอ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หมุน หมุนได้ไหมอ่าฮะ สงสัยทุเรศไปหน่อยวะ อ่ะไม่นำไปก่อนแล้วกัน เกมรีโมทคอนโทรล ไว้ในนั้น อ่ะ อันนี้ Snake Plant ต้องการแสง แล้วก็ไม่ต้องการไอความชื้น ไว้ไว้ในดี มันดูไม่ค่อย cozy เลยวะมันดูค่อนข้างจะรก นี่เลยไหมวางไว้บนนี้เลย นี่โหโคตรแบบ เขียวขจี เขียวขจีสุดๆ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องการแสงไม่ต้องการความชื้น ต้องการแสงไม่ต้องการแสงและไม่ต้องการความชื้น อันนี้ไปไว้ที่อื่นแล้วกัน อันนี้เปิดไฟตรงนี้ แล้วก็เปิดไฟ อ่ะ อืม โอ้ นี่ไง นี่ไง point ได้แปดสิบห้า เหลือแค่เอียนเนี้ย ให้ครบแล้วก็จบแล้วเว้ย เอาไว้ตรงนี้เลยก็ได้นี่หว่า ไม่ต้องการแสงและไม่ต้องการความชื้นเนี่ย ไว้ อันนี้ต้องการแสงไม่ต้องการความชื้นไปนู่น ต้องการแสงไม่ต้องการความชื้นไปนู่น ขอโทษนะ นั่นบับเบิ้ลบีป่ะนะ <laughs> แล้วบนนี้ โอ้อะ ขาดไปไหนห้าวะ what นี่เหรอ Doesn't need light โอ้ ต้องการความชื้นไม่ต้องการแสง ปิดปิดผ้าม่านได้ไหม <laughs> มันแสงจากไหนอะ ถ้ามันมันมีวงออกมันคือแสงข้างนอกเว้ย อืม หรือว่าเราควรจะเอาไปตรงนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่ ความชื้นอยู่ตรงนี้ แสงไปนู่น ปิดไปเลยก็ได้ เพราะเราใช้แสงจากข้างนอกแสงธรรมชาติ แคคตัส อยู่บนนี้ อันนี้อยู่บนนี้เลยนี่ แล้วก็อันนี้ไปนี่ครบแล้ว เอ้า อะไรวะ Doesn't need light need humidity love small love small neighbor คือต้องอยู่ใกล้กันเหรอ อ๋อ นี่ไง เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆ ก็คือว่าคุณต้องดูด้วยว่าแบบบางต้นไม้มันต้องแบบ เหมือนชอบต้นไม้ต้นอื่นที่อยู่ใกล้ๆกันอะที่เป็นต้นไหนอะไรเงี้ยนะมันมันไม่เข้ามันไม่ชอบกันอะไรเงี้ยนะ เออ อ่ะ แล้วก็ไปได้เรื่อยๆปะโอ้ อันนี้คืออะไรวะ โพโต้โพโต้คืออะไรวะ อืม นี่คือต้นอะไรอ่ะ นี่คือพันธุ์อะไรวะเนี่ยไม่รู้จักเลย อันนี้อันนี้สวยดี แต่น่ากลัวดี โอ้ อ่า ต้องการแสงไม่ต้องการ humidity แถวนี้จะเต็มไปด้วย ต้นไม้ ต้องการแสง ไม่ต้องการ humidity อ่ะ วางไม่ให้หมดเลยตรงนี้ เพิ่มอีก succulent โอ้ สีสวยอ่ะ แล้วก็นี่ อันนี้ โอ้โห อันนี้ค่อนข้างจะรุงรัง ไม่ต้องการแสงต้องการความชื้น เฮ้ย โอ้ บนนั้นเลย ขอโทษเลย กระเป๋าไปที่อื่น สวยมาก โอ้ อยู่ด้วยกัน อยู่ข้างกันได้ นี่ อยู่ข้างกันแล้วได้พอยเพิ่ม โอ้โห succulent ไม่ต้องการอะไรเลย succulent ไปอยู่บนนั้นด้วยกัน โอ้ hate big one เนาะนี่ไง อืม ฮะ มอนสเตอร่าคืออะไรวะ ต้นโคตรใหญ่ ตังเอาไม่พอด้วย อืม อันนี้อันใหม่ ลิลลี่หมดละ เลือกมาอย่างละสอง Need light need humidity prefer to stay alone อันนี้ไม่ชอบพ่วนเลย ไม่ชอบเพื่อง ไม่ชอบพ่วง โอเค เราต้องหาที่ให้มัน intersect กันให้ได้ละ โอเค ขออนุญาต เอาไฟมาตรงนี้ เปิดไฟดิ อ่ะ โอเค ตรงนี้ ตรงเนี้ยวงตรงเนี้ยคือตรงที่นี่ทั้งแสงและน้ำอยู่ด้วยกัน เอ้ยทั้งความชื้นและแสงอยู่ด้วยกันโปะตรงไว้ตรงนี้แหละ อันนี้เหมือนจะโดนแสงว่ะ อยู่นี่แล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ need light don't need humidity อันนี้อยู่บนนี้ได้ โอ้แล้วก็มันก็จะไปเรื่อยๆอย่างงี้ปะ แต่ก็คือว่าเหมือน objective มันไม่มีให้เพิ่มแล้วอะ เออ ใช่เนี่ย คือเหมือนกับผมว่าตอนนี้เขาน่าจะให้แค่นี้เว้ย เดี๋ยวต่อไปคงจะต้องมีแบบ objective เพื่อให้ได้คุณได้ไอ้ดอกลิลลี่มาเพิ่ม เพื่อไปซื้อไอ้ต้นไม้ต้นอื่นๆได้ นี่เราก็คือเล่นได้เรื่อยๆป่ะ Need small neighbor doesn't need light humidity ก็คือว่าพยายาม stack กันไปเรื่อยๆ Love small neighbor doesn't need light โอเค ไม่ต้องการแสงต้องการความชื้น ด้านซ้ายนี่คือแบบ ตื่นมาคือดมได้เลยเนี่ย โอเค ไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยก็คือเลือกได้แค่สองอันแล้วอ่ะ มันซื้อต้นใหม่ไม่ได้แล้วอ่ะ เสียดายว่ะน่าจะซื้อไอ้ความชื้นไอ้เครื่องทำความชื้นเพิ่มไหมเนี่ย Doesn't need light need humidity อ่ะเนี่ย ข้างๆกันเลยแบบโหโคตรแน่นน่ะ คือเดินขึ้นมาถ้าเกิดว่าเดินไม่ดีคือเท้าจุ่มแน่นอน นี่โอ้ไปเรื่อย succulent อันนี้คือ โอเค succulent เริ่มไม่ค่อยมีที่แล้วนะ <laughs> ไว้ไหนดีวะไว้วันนี้ไม่ได้อะนี่ปะเออ นี่วันนี้ได้ โอ้มีห้องต่อไป ต้องอโอเค แสดงว่าครบสามร้อยสี่สิบ point เว้ย เราไปต่อได้เลย ไหน yes Fun at uni นี่ อันนี้เป็นห้องของเราจริงๆแล้วเว้ย นี่แบบอยู่ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ญี่ปุ่นปะเนี่ย สไตล์ญี่ปุ่นมากเลยเนี่ย โอเค ก็อันนี้คือเป็นเหมือนกับเราอัปเกรดปะเมื่อกี้เรามี roommate อันนี้เราอยู่ห้องคนเดียวแหละ Hide three box on the table under the bed โอเค มันมีก็อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเวนมันจะมี roommate อยู่นี่หว่า <laughs> โอเค เขาบอกว่าให้เอา objective ก็คือเอากล่องลงไปไว้ข้างล่าง สามกล่อง โอ้จะได้มีพื้นที่ thank you. Put slipper and sneaker on shoe rack เอารองเท้าแตะใส่ในกล่องใส่รองเท้าไหนวะ ไหนอะไม่เห็นเลย Put cactus on พี ซี เราเราเอามาก่อนเลยแล้วกัน โอ้ bamboo what ไม้ไผ่วะ โอ้ มีสองชั้น โอเคไม่เล็กแล้วนึกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์นี่มันเป็นบ้านเล็กๆเลยนี่หว่า นี่ เท่าที่ผมเคย เท่าที่ผมดูตอนนี้นะ ให้ feel คล้ายๆพวกเกม Unpacking บวกกับอีกเกมนึงที่ผมเล่นไอ้ Camper Van Make It Home ไปลองดูได้นะครับ สไตล์คล้ายๆกัน เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ Place four plant in idle environment โอเค นี่ง่าย Buy skin for Monstera middle size อันนี้คือเหมือนให้ซื้อ skin ของไอ้ต้นไม้อะอ่าโอเค เราเริ่มวางเลยก็ได้ Need humidity need light นี่เลย ไม่ต้องการแสงต้องการความชื้น ต้องการความชื้น doesn't need light ไปไปชั้นบนได้ปะโอ้ย no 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 อ่าวางเก็บกลับไปไม่ได้ ผมอยากให้มันแบบมีเก็บกลับไปได้ แล้วจะได้ไปชั้นสองอ่ะ อันนี้มันกดแล้วมันไปชั้นสองไม่ได้ อ่ะไปนี่แล้วกัน เสียไป แคคตัส แคคตัสอันนี้ แล้วก็อ้ออะโล ฮะ เอาลานีน่านี่มันคืออะไรวะ <laughs> นึกว่าอะโลเวล่าตอนแรก อ่า แคคตัสกับอะโลเมโนเมโน เขาบอกให้วางกระบองเพชรบนทีวี อ้อบน พี ซี พี ซี อยู่ข้างล่าง ชิเป่งอ๋อคลิกขวาได้ ว่าบน พี ซี อ่ะมันจะ work หรอวะ <laughs> อันนี้ Love small neighbor doesn't need light need humidity ไม่ต้องการแสงแล้วก็ต้องการความชื้น โอ้เขาบอกให้ซื้อ skin ให้ Monstera Middle Size Middle Size คือนี้เหรอ หรือคือนี้ ยังซื้อไม่ได้เก็บไว้ก่อน Love doesn't need light need humidity ต้องการความชื้น มีประเทศไทยด้วยเห็นป่ะ นี่แน่เลย เพราะว่าเขาอยู่เขาอยู่ไทยไว้ตอนเนี้ยเขาเลยมีธงชาติไทยด้วย <laughs> เออน่ารักดีว่ะ ข้างบนนี้ไม่มี อ้อมี มีเครื่องทำความชื้นอันหนึ่ง สงสัยต้องเปลี่ยนที่ ไว้บนนี้ได้ปะไว้ตรงนี้อ่ะ แต่ไว้ตรงนี้ อืม เหมือนจะไม่มีที่ ต้องไปตรงนั้นแทน หนังสือเก็บ ไว้นี่ อืม Doesn't need light need humidity นี่เลย โป๊ะ แล้วก็ต้องการแสงไม่ต้องการความชื้น หน้าต่าง เสร็จแล้ว เอ้า ไม่มีให้กดแล้วอ่ะ หรือว่าต้องต้องซื้อต้องซื้อเหรอ What buy skin for Montera ตังค์ไม่พอ หรือมันได้แค่นี้ มันก็เริ่มมันก็ยากเหมือนกันเว้ย คือเหมือนกับบางทีถ้าเกิดว่า point มันไม่ มันไม่ตามไอ้เป๊ะข้างล่างอ่ะ มันไม่ให้ไปต่อเลยเว้ย อย่างเช่นอันเนี้ย ผมไม่รู้ไปทำอะไรขึ้นมาเหมือนกัน มันกลายเป็นว่ามันต้องเอาอีต้นนี้ ซึ่งไม่ต้องการแสงและต้องการความชื้น อืม อยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องไอ้ต้นนี้ที่ต้องการแสงและไม่ต้องการความชื้นให้มันอยู่ข้างกันให้ได้ อืม เนี่ย แต่แต่ว่ามันก็ อ่า ถึงจะได้ พระเจ้ายากสัตว์เลย <laughs> ใครที่เป็นพวกแบบว่าชอบแบบ ชอบจัดต้นไม้ปะ <laughs> ก็เออ น่าสนดีนะเกมนี้ สนุกดี ค่อนข้างจะเซนระดับหนึ่ง แต่ตรงนี้ไม่เซนละทุเรศมากเลย เอาไปเถอะ ประมาณนั้น แต่ผมว่าก็เออต้องดูด้วยว่าเออแบบคือเหมือนไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีลงในไหนบ้างนะ ถ้าไปดูแต่น่าจะมีแค่ในคอมอย่างเดียว แล้วก็ อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ไปไหนดีวะ Doesn't need light need humidity need light need humidity อันนี้อยู่ข้างกันได้ คือไม่อยากวางตรงนี้เว้ย เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเหมือนมันเป็น มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ มันคือไฟนี่หว่า ห้องเปิดปิดไฟได้ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบพื้นที่แบบ เหมือนแบบ <laughs> เป็นพื้นที่แบบทำเอกสารอะไรประมาณนั้น Doesn't need light need humidity อันนี้ไว้นี่ได้ โอเค โอ้ ต้นปาล์มมาแล้ว แล้วก็ยุคาอันนี้ของใหม่ อู้ใหญ่ ใหญ่เบิ่ม Doesn't need light need humidity ไปห้องนอนมันจะใหญ่ไปเปล่าวะ น่าจะใหญ่ไปหน่อยนะ ไม่ได้ <laughs> ใหญ่ไป อยู่บนเตียง อยู่บนเตียงไปเลยแล้วกัน Need light need humidity ลงล่างเลย นี่ นี่ บอกกันเลยว่าค่อนข้างยากเหมือนกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่เกมแบบว่าแบบฟรีสไตล์ขนาดนั้นนะ คุณต้องดูให้ดีด้วยว่าแบบเออ มันวางตรงไหนได้บ้างเพื่อให้มันได้พอยได้มากที่สุดที่จะมากได้อะไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่าย ประมาณนั้นแล้วกัน โอเค ถ้าเกิดว่าสนใจก็ไปลองดูกันได้นะครับ ตัวเกมยังเป็น demo อยู่ แล้วก็น่าจะพอตอนเกมออกมาจริงๆ น่าจะมีให้ปลดล็อกอะไรมากขึ้น แล้วก็มีห้องแบบมันให้ feel แบบเหมือนกับ casual puzzle อ่ะ อืม น่ารักดีน่ารักดี โอเค ประมาณนี้แหละ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย